อีกหนึ่งไอเทมที่ช่วย complete look เราได้เข็มขัดนั่นเอง เส้นแรกจะเป็นเข็มขัดที่เป็นหัวเล็กแล้วก็เป็นเส้นเล็กเหมาะกับลุคที่ต้องการความเรียบหรูดูดี แต่ว่าอยากมี accessory ช่วย complete look สีเงินบ้าง ก็เลือกมาเป็นเส้นที่ไม่ใหญ่มาก เป็นเข็มขัดที่มาช่วยทำให้ลุคดูเท่ๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ช่วงเอวของเราเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเส้นนี้เป็นเส้นที่แตนใส่บ่อยมาก นี้เป็นของ Chinos เข็มขัดของเขาก็จะเป็นทองแบบทองหม่นๆ สามารถที่จะ match กับ accessory สีเงินได้ เส้นนี้คือจะมีความใหญ่ที่พอดีมาก เส้นที่ 4 เป็นเข็มขัดที่มีความแฟนซีขึ้นมานิดนึง หัวเข็มขัดสไตล์วินเทจ เข็มขัดแบบนี้แตนจะเลือกมาใส่กับลุคที่เป็น double denim บ้าง หรือว่าลุคที่ดูวินเทจวินเทจหน่อย แล้วถ้าเกิดเข็มขัดที่มันยาวเกินไปอย่างเงี้ยแตนก็จะชอบมัดปมตรงข้างหน้านะคะ เพิ่มลูกเล่นแล้วก็ทำให้ลุคของเราเนี่ยมันดูเก๋มากยิ่งขึ้น สีน้ำตาลหัวทองได้แถมมาจากกางเกงซาร่าลุคที่เรารู้สึกว่ากระเป๋ากับรองเท้าเราเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแตนก็จะหยิบเข็มขัดสีน้ำตาลสีนี้มาใส่